มาตอนนี้การแข่งขันเจ็ตสกีกันบ้างคุณผู้ชมครับทางด้านของจุนอิโคมาครับนักแข่งจากญี่ปุ่นก็คว้าแชมป์ในรุ่น Runabout GP รุ่นใหญ่ที่สุดนะครับในการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยเจ็ตสกีโปรนะครับก็เป็นสนามที่2ครับที่บึงสารสมเด็จพระนเรศวรจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
โอ้โห สีม่วง
การแข่งขันในวันที่ 2 เป็นโมโตสุดท้ายเมื่อวานนี้ครับในรุ่นโปรเรือนั่งใหญ่ที่สุดนะครับ Pro-Am Runabout GP เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างแชมป์สนามแรกอย่างน้องน้ำอรพันธ์ธีรพัฒน์พานิชครับที่มีคะแนนรองในรอบ 2 โมโตแรกนะครับกับจุนอิคุมาครับนักแข่งระดับโลกชาวญี่ปุ่นซึ่งคว้าชัยมาใน2โมโตแรกในโมโตสุดท้ายครับทางด้านของ อรพันธ์ครับก็ออกตัวไม่ดีครับถูกจุนอิคุมาแล้วก็เพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชขึ้นนำครับแล้วก็เป็นเพิ่มพลที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ส่วนจุนอิคุมาเข้ามาเป็นอันดับที่2เลยครับแต่ผลคะแนนรวมแล้วจุนอิคุมาคะแนนมากสุดคว้าแชมป์ในสนามนี้ไปครอง รุ่นโปรเรือยืนไม่จำกัดปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ Pro-Am Ski Modify ครับในโมโตสุดท้ายเป็นการต่อสู้กันระหว่างแชมป์สนามที่ 1นะครับก็คือณัฐกรภูภักดีครับจากเจตรินทีม กับมุสตาฟามินนะครับซึ่งเป็นดาวรุ่งจากกัมพูชาก็มีคะแนนนำณัฐกรภูภักดีอยู่9คะแนนครับแม้ว่าโมโตสุดท้ายณัฐกรภูภักดีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ส่วนมุสตามินเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 2 แต่ว่ามุสตามินยังมีคะแนนรวมที่ดีกว่าคว้าแชมป์สนามนี้ไปได้ครับ ในรุ่นโปรเรือนั่งสปอร์ต GP ครับโมโตสุดท้ายเป็นการชิงแชมป์ของ2นักแข่งไทยครับเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชก็มีคะแนนนำสุภักดิ์เสร็จธุระเพียง2คะแนนครับและก็เป็นสุภักดิ์เสร็จธุระครับที่เบียดชนะในโมโตสุดท้ายคว้าแชมป์สนามที่2ไปครองส่วนอีกรุ่นครับโปรเรือนั่ง 1,100 ซีซี Pro-Am Runabout เพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยครับชนะทุกโมโตก็คว้าแชมป์ในรุ่นนี้ไปครองครับ
ณัฐกรภูภักดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็